สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Trap Channel นะครับ กลับมากับแอตโตอีกแล้ว วันนี้เรียกได้ว่าจะบอกว่าจะเป็นคอนเทนต์ก็ไม่ได้จะเป็นคอนเทนต์ใหม่ก็ไม่เชิงอะนะ แต่ว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่เราอยากเอากลับมาพูดครับ ต้องบอกก่อนจุดประสงค์ของคอนเทนต์นี้เห็นชื่อแล้วนะครับ คือคอนเทนต์ถ้าอยากจัด นะเราจะใช้รูปอย่างเดียวนะครับ โดยรูปเนี่ยก็จะเอามาจากในทางอินเทอร์เน็ตก็เกือบหมดนะครับ หรือทางเพจไทยแวนการ์ดคลับที่เขามีของใหม่ โดยหลักๆเนี่ยในคลิปนี้มันจะเป็นการ์ดที่เอามาเสริมกับ deck เก่าบาง deck ที่เราไม่ใช่ของใหม่ไม่ใช่ของในภาคใหม่ต้องบอกว่าไม่ใช่ของในภาคใหม่ มันเป็นของใหม่ที่ออกนั่นแหละ แต่ว่าอยากให้รู้ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากได้การ์ดอยากจะเล่นการ์ดใหม่ใบเนี้ยที่กำลังจะออกใหม่เนี่ยเราควรจะเก็บอะไรไว้บ้าง เพราะตอนเนี้ยน้องๆน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะเดี๋ยวมันจะเข้าภาค D ถูกไหมเดี๋ยวก็จะมี format V ที่ก็ยังมีของวิ่งอยู่ หรือจะมีพรีเมียมที่แม่งใส่ผสมได้อีกโอ้ blah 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 มันคือมันตอนนี้มันจะเริ่มมีหลาย format ในการเล่นแล้วแต่เราก็เลยทำเป็นคลิปออกมาเพราะต้องยอมรับว่าบางใบเนี่ยเราก็ขายแดกไปแล้วแหละครับนะไม่ค่อยมีกินนะครับก็ขายแดกไปแล้วก็เลยทำให้ตัวในตัวคลิปนี้เราจะบอกว่าถ้าน้องอยากจะเล่นตัวนี้ในชุดนี้ จะควรเก็บอะไรไว้ก่อนดีคลิปอะมันจะออกมาก่อนของออกในระยะหนึ่งนะครับไว้ดูเป็นแนวทางแต่คลิปของเราเนี่ยถ้าอยากจัดเนี่ยจะไม่ได้มีทุก clan นะบอกไว้ก่อนเลยอาจจะเป็นมันไม่ได้อาจจะมันจะเป็น clan ที่แอตโตสนใจเอามานำเสนอว่าเฮ้ยน้องเอาจัด deck นี้ดูไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับวันนี้เปิดกันด้วยอย่างที่เห็นเป็นหน้าปกคลิปแล้วก็คืออยากจัด Royal Paladin นะครับ Royal Paladin Thing Saver Dragon นั่นเองซึ่ง Thing Saver Dragon เนี่ยของถ้าจำไม่ผิดจะมาประมาณเดือน 6นะครับเป็นของที่ออกในภาค D แต่เป็นของเสริมของ V Series นะครับอาจจะงงนิดนึงนะคือของ V นั่นแหละจะออกมาคู่กับ Blaster Blade เอาง่ายๆคือมันเรียก Seeker กลับมานั่นแหละนะครับคู่ผู้นี้อันนี้จริงๆมันไม่ได้เป็น Legion กันนะอันนี้เราวางทับให้ดูว่าภาพมันต่อกันเฉยๆอ่ะโดยคู่นี้อ่ะจะเป็นการนำกลับมาทั้งคู่ครับแล้วก็จะเป็น unit ที่ ไม่ได้คู่กันขนาดนั้นแต่ก็ยังใช้ความสามารถคู่กันอยู่และออกมาพร้อมกันเลยถ้าน้องๆอยากจะเล่น Thing Saver Dragon นะครับนะขอเรียกว่าสาย Thing Saver Dragon แล้วกันถึงจะบอกว่าเป็น Seeker ก็ตามเพราะว่า Seeker มันไม่ได้เต็มสายขนาดนั้นเราควรจะจัดอะไรบ้างก่อนอื่นเราไปดูกันก่อนครับกับเรื่องของ skill ของตัว Thing Saver Dragon ตัว Thing Saver เนี่ย มันจะมี text auto เมื่อ unit นี้ลงช่อง vanguard สามารถ counter blast 1ค้นหา Blaster Blade Seeker Blaster Blade Seeker นะครับ Blaster Blade เก่าไม่ได้นะจากกองการ์ดคุณ1ใบ call ลงช่อง rear guard สลับกองการ์ดคุณ unit ที่ทำการ call เนี่ยจะบวก 10,000 ตามจำนวน force marker นะครับของคุณก็คือเอาง่ายๆถ้า force เรามี5ใบ ตัว Blaster Blade ที่ออกมาบวก 50,000แค่นั้นเอง แล้วมีเทคหนึ่งครับ อันนี้เป็น key หลักของมันเลยก็คือ text auto ในช่อง vanguard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่โจมตี ถ้าคุณไม่เคยนะครับ ต้องบอกว่าไม่เคยนะทำการ ride ใน turn นี้เลยสามารถ soul blast 3นำการ์ดจาก drop zone นะครับ4ใบเนี่ยเอากลับเข้านำการ์ดเหล่านั้นกลับเข้ากองการ์ดเราได้ ค้นหา Seeker Thing Saver Dragon นะครับ1ใบ นำมา ride ในสภาพ stand สำหรับกองการ์ดคุณเวลานำมา ride ก็ได้ gift ด้วยนะอ่ะจะเห็นว่า keyword สำคัญมันอยู่ที่ soul blast 3 deck เล่นกับ soul ครับ deck เล่นกับ soul ทีเนี้ยอ่ะเรามาดูของ Blaster Blade กันก่อน Blaster Blade ก็จะมี text auto เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง van หรือช่อง rear ก็ได้ทิ้งการ์ดจากบนมือ1ใบ เลือก rear guard แถวหน้าของคู่แข่ง1ใบ retire unit นั้นทิ้งซะ เลือก vanguard ของคุณที่มีคำว่า Seeker ในชื่อการ์ดที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า vanguard คู่แข่งนะครับ ก็คือเอาง่ายๆถ้าสมมติ vanguard เขาเป็นเกรด3อ่ะเรา ตัวของเราต้อง เป็นเกรด3หรือเป็นเกรด2นั่นแหละ1ใบคีพื้นฐานจะกลายเป็น2จนจบ turn ตัวนี้เอาง่ายๆ ตัวมันลง van ก็ได้ text นะ พอแค่ลง van ปุ๊บทิ้งมือถ้ายิง ลง van ทิ้งมือยิงเขาได้นะครับ พอยิงเขาเสร็จปุ๊บจริงๆ ถ้ามันไม่มีให้ยิงอ่ะ มันก็เหมือนทิ้งมือแล้วก็บวกคีได้นะ เพราะว่า vanguard คือกดทำได้เท่าที่ทำมันก็จะทำให้ตัวเองอ่ะมีคีได้ แต่ว่าในการมีคีของตัวเองอ่ะ มันจะต้องวงเล็บว่าเราต้องเริ่มหลังเริ่มก่อนทำเทคนี้ไม่ได้นะพอเริ่มก่อนถ้าทำเทคเนี้ย เราจะมีเกรดสูงกว่าคู่แข่ง เพราะมันบอกว่าเราต้องมีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่านั่นเองนะครับ และมีเทคหนึ่งเป็น text auto ในช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี ถ้าคุณไม่เคยทำการ ride เลยใน turn นี้เห็นปะจะมีกับคันคำว่าไม่เคยทำการ ride เลย จะนำ unit นี้ไปไว้ใต้กองการ์ดคุณและจั่วหนึ่งนั่นเองนะครับก็เหมือนว่าเปลี่ยนมือได้เอาลงมาใช้งาน ถ้า turn นี้ไม่มีการ ride ก็เปลี่ยนตัวไป แต่จริงๆ deck มันจะถูก ride ค่อนข้างบ่อยในระดับหนึ่งนะครับโอเค โดยภาพรวมครับตัวของ Thing Saver Dragon เนี่ยจะเล่นกับ soul นะครับแล้วก็ไอเรื่อง Blaster Blade ชัวร์อยู่แล้วแหละเพราะว่ามันออกมาคู่กันนะเนาะแต่หลักๆคือมันเป็นการเล่นกับ soul ครับใน soul เราต้องมีการ์ดที่อยู่ใน soul เพื่อให้มันบินได้เกือบทุก turn ต้องการบินต้องการการบินที่ดี ถ้าเรามองกันอะ เวลาเราเล่นจริงๆ ถ้าไม่มีตัวชาร์จ soul เลยเนี่ย มันก็จะเป็นเกรด0ตัวเริ่มถูกไหมเป็นเกรด1เกรด2และตัวสุดท้ายที่ยืนเวนแวนคือเกรด3ก็คือ vanguard จะเป็นเกรด3เท่ากับเรามี soul 3ใบ Thing Saver จะบินได้ดีๆแค่1ครั้งเท่านั้น และจะเหลือ soul แค่ใบเดียวเพราะว่ามันถูก ride ทับตัว Thing Saver ตัวแรกจะถูก ride ไปกลายเป็น soul และทีเนี้ยเราก็จะลุกปุ๊บมันก็จะไม่ได้เพราะไม่มี soul หลักๆเนี่ยมันจะเล่นกับการเติม soul ซึ่งการเติม soul เนี่ยแวนการ์ดในภาค V เคยออกตัวที่เล่นกับ soul มา แต่ต้องบอกก่อนว่ามันออกไม่เยอะ และยิ่งตัวหลักเนี่ยมันออกมาน้อยมากๆ มันพูดตรงๆเลยมันคือแทบจะออกมาแค่ตัวเดียวเลยก็ว่าได้ เพราะหลักๆในภาค V เนี่ยมันจะเทไปให้กับสายของ Blaster Blade ทุกอย่างเป็น Blaster Blade เกือบหมด กับอีกสายหนึ่งก็คือเป็นสายของเอาไมไปเลย ซึ่งมันก็โดดนั่นแหละนะ ต่อให้มันมีสายที่ออกมาแล้วอย่าง Sanctuary Guard มันก็ไม่ได้แบบมีของเสริมเยอะ แล้วมันก็จะเล่นแค่สายของมันกับเกรดหนึ่งตัวเล่นกับตัวเล็กอ่ะ แล้วก็ Jewel Knight ก็ยังไม่ออก Jewel Knight ออกมาก็ยังเล่นกับสายของมันอยู่ดีนะครับ ทีนี้ตัวของ Thing Saver Dragon เนี่ยมันก็เล่นกับ soul มันเหมือนกับกรณีของตัวหนึ่งครับมังกรเทวะเหมือนกันคือ Soul Saver Dragon Soul Saver Dragon ขออนุญาตอ่านเทคอีกทีหนึ่งเผื่อใครจำกันไม่ได้ active ในช่อง vanguard soul blast 5เลือก unit 6ใบ บวกตัวละ15,000จนจบ turn แล้วเมื่อมันโจมตีนะครับมันสามารถเลือก soul charge 1ได้ ตัวของมันจะกรณีเดียวกับตัวนี้เลย ซึ่ง เราเคยทำโปรไฟล์ deck นี้ไปแล้ว เดี๋ยวไปดูบนขอบมุมบนแล้วกัน เดี๋ยวเราใส่เป็นลิงก์ไว้ให้ ตัว deck มันอะเราจะ adapt ออกมาจากตัว deck นี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเติม soul ได้และใช้ skill ได้ ไอตอนที่เป็น deck soul save อะมันไม่ได้ต้องการการเติม soul เยอะเพื่อเล่น soul ได้บ่อยๆ อันนั้นอะมันต้องการเติม soul ให้เร็ว เพื่อเราจะได้แบบปุ้งขึ้นเกรด3ปุ๊บวาง force 2แล้วเราตีแบบอัดออกไปเลยอย่างเงี้ย เพราะว่ายังไงแถวหนึ่งมันบวกแถวละ30,000อ่ะ เอาง่ายๆมันค่อนข้างแรง แต่อันเนี้ยเราต้องการ soul ที่มันเติมเรื่อยๆนะครับ มันเลยมีตัวที่น่าสนใจกับการเติม soul อยู่ 2 ตัวแรกครับ 2 ตัวนี้มีตัวหนึ่งหาง่ายหน่อย ตัวหนึ่งหายากหน่อยกับตัวมังกรนะครับ ตัวมังกรที่ชื่อว่า Disconnect Dragon ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ Disconnect Dragon แล้วก็ตัวของปอนเกาตัว 2 ตัวนี้เป็นเกรด2และเกรด1ที่มี skill เกือบจะเหมือนกันผิดกันแค่นิดเดียวเอง มันมี skill auto ในช่อง rear guard เหมือนกันเมื่อมันลงและในคอลัมน์เดียวกับมันคือในแถวแนวตั้งเดียวกับมันเนี่ยมี unit อื่นอยู่มันจะทำการ soul charge 1ถ้า soul charge เจอ trigger ตัวเกรด1จะบวก5,000ตัวเกรด2จะบวก10,000ผิดกันแค่นี้ ที่เหลือเหมือนกันหมด จะเห็นว่า 2 ตัวนี้มี skill อะไรคือ skill soul charge ครับ มันเป็น unit ที่ช่วยเสริมในเรื่องของ soul ได้ค่อนข้างดี อย่างที่เราบอกไปเวลาเรา ride เวลาเราเล่นปกติเนี่ยมันจะมี 0 1 2 อยู่ใน soul และถ้าสมมุติเราบิน soul save ไป 0 1 2 ก็ถูกถอดออก แล้วก็ถูก ride ทับมันจะเหลือ soul save ตัวแค่ใบเดียวที่เป็น soul ไอ้สองตัวเนี้ยมันมาช่วยเพิ่มตรงนั้นได้มาช่วยเพิ่ม soul ได้นะครับ อย่างน้อยถ้าเราได้ชาร์จสักสองใบ มันทำให้ turn หน้า เราก็ยังสามารถบิน soul save ได้ แล้วถ้าเกมมันถูกยื้อออกไป เราก็ยังสามารถทำให้ soul save บินออกได้อีกครั้งนะครับ เพราะว่าเรามีตัว soul charge ค่อนข้างเยอะ unit 2ตัวนี้เป็นไปได้คือให้เก็บอย่างละสี่ไปก่อน ถ้าจะจัดโซ Thing Saver ในการ เล่นนะครับ ก็ 2 ตัวนี้ค่อนข้าง recommend และทีนี้ตัวของปอนกาวเองก็จะมีตัวของ High Dog Breeder อากาเนะถามว่าอากาเนะอ่ะมัน must have ในการใช้กับ deck มันขนาดนั้นไหมเอาจริงๆ คือมันอยู่ในระดับ 60% 70%ในการใช้ก็คือจะไม่ได้เหมือนตัวปอนกาวกับตัวมังกรตัวเมื่อกี้ที่มันแบบเออคุณควรจะต้องใส่อ่ะ เพราะว่า High Dog Breeder อากาเนะอ่ะมันเป็นตัว search ปอนกาวเว้ย มันมี text auto ในช่อง van ช่อง rear เมื่อลง counter blast 1 search ปอนกาว1ใบ call ลงช่อง rear guard และสับ deck และ text ล่างมันจะบวกพลังเมื่อมี High Beat นะครับตอนมันโจมตี ทีเนี้ย หลักๆเลยอ่ะมันไม่ได้เป็นตัว soul charge หรืออะไร มันตัวกิน counter blast พอมันตัวกิน counter blast เนี่ย ด้วยตัว deck มันอะสภาพจริงๆอะมันจะมีแค่ counter blast ในการเรียกของบัตเตอร์เบดตอน soul save บินลงมาเท่านั้น ซึ่งถ้าเราไม่ได้ใช้ตรงนั้นเยอะเท่าไหร่ตัวเนี้ยมันก็เลยเป็นตัวเลือกมาจริงๆตัวของ อากาเนะอ่ะมันไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าอากาเนะมันดึงแต่ว่ามันเป็นการเพิ่มโอกาสในการจั่วขึ้นมือ พอเราจั่วขึ้นมือเป็นอากาเนะอ่ะเราเหมือนเรามีปอนกาวอยู่แล้วอ่ะเพราะว่า อากาเนะมัน search ปอนกาวถูกป่ะมันจะได้ตัว soul charge แน่ๆแต่ถ้าสมมติไม่มีหรือหาไม่ได้จริงๆอากาเนะคือไม่เป็นไร แต่ปอนกาวอ่ะมันคือขาดไม่ได้ แต่ว่ามันก็คือ 70%ที่เรารู้สึกว่ามีมันก็ดีจะมีสัก3หรือ4ใบก็ได้ครับ จริงๆเวลาเล่นมันต้องลอง manage กันดูอีกทีว่าใส่เต็มหรือใส่ไม่เต็มอะไรก็ว่าไปนะครับใบต่อมาอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้มาจาก BT3 ใบนี้ยังพอหาได้อยู่นะ ถ้าจะเล่นจริงๆ เป็นอีก unit หนึ่งที่แนะนำครับกับพารามิเนส พารามิเนสเนี่ยเป็น text auto ในช่อง van ช่อง rear เมื่อลง soul charge 1เห็นป่ะมันทำการ soul charge เลยเพราะมันเป็นเกรด3แล้วมี text หนึ่งเป็น auto ในช่อง van ช่อง rear ก็ได้ ถ้ามีการ์ดจากใน soul เราอ่ะถูกถอดลง drop zone unit นี้จะบวก 5,000จนจบ turn แล้วมันจะวงเล็บไว้เลยบอกว่าบวก 2,500 if you soul blast 5 สมมุติเรา soul blast กี่ใบ มันจะบวกใบละ 5,000 soul save ตอนบิน นะไอ้ขออภัยซิง soul save ตอนที่บวกพลังเมื่อก่อน มันถอดออก 5 ใบ มันก็จะบวก 25,000 ซิงเซฟตอนบิน มันก็จะบวก 15,000 เวลาซิงเซฟลุกขึ้นมาไอ ตัวเนี้ยมันก็จะบวกพลังไปด้วยเพราะมันมีการถอด soul ออก ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยเติม soul และก็ช่วยปั๊มพลังได้ดีมาก อย่างที่เห็น base พลังของมันอ่ะ13,000ใช่ป่ะ ถ้าไม่ได้รวม gift อะไรก็13,000เวลาถ้าเอามันตีอ่ะมันอาจจะตีหลังซิงเซฟบินแล้วก็ได้พอซิงเซฟบินเสร็จปุ๊บมัน soul blast 3อย่างน้อยตัวเนี้ยมันจะยืน28,000แหละเดี๋ยวยังไม่ได้รวมพลังอื่นนะ ตัวนี้มันจะยืน 28,000ในการโจมตีทำให้มันโจมตีได้ค่อนข้างแรงครับ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ก็ ควรจะมี 4 ไว้ก่อนเอาจริงๆ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ย เกรด3ใน deck เราอ่ะถ้าไม่นับพวก trigger หรืออะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแค่ซิงเซฟกับพารามิเนส2ตัวที่ยืนเป็น van เว้ยเอาจริงๆจะมีแค่2ตัวในที่ยืนไม่ได้ยืนเป็น van สิเป็นเกรด3 2ใบใน deck ที่เอามาใช้งานจริงๆ เพราะว่าจะบอกว่าใส่ตัวอื่นไหมพี่หรืออะไรไหมพี่คือ มันไม่ได้จำเป็นกับ deck ขนาดนั้นนะไอตัวเนี้ยมันดันจำเป็นแล้วมันดันมี skill บวกพลังตามถอด soul ด้วยมันเลยเก่งนะครับ ทีนี้ต่อมาครับเรื่อง heal trigger เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะมอง heal trigger ใหม่กับตัวของ heal trigger เก่าอยู่ว่าจะเอายังไงกับมันดี ในคลิปนี้เราเลยพูดก่อน เดี๋ยวเราจะมีคลิปของเรื่อง heal trigger แยกออกมาเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน และทีนี้เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันในส่วนของตรงนั้นเต็มๆอีกทีหนึ่ง heal trigger ใหม่อ่ะมันจะเป็นการ์ดเกรด3ซึ่งแน่นอนครับ heal trigger ใหม่กับ heal trigger เก่าอ่ะใส่รวมกันได้แค่ไม่เกิน4ใบเหมือนเดิมนะ เพราะว่าอยากให้อ่านตรงตัวเทคของเกรด0ที่มันอยู่หน้าจอตอนนี้ก่อนเพราะว่าตัวเกรด3มันไม่ได้เขียนไว้ มันบอกว่า you may only have up to 4 card with heal in a deck ก็คือ heal trigger สามารถใส่ใน deck ได้แค่4ใบ มันคือกรณีเดียวกับพวกตระกูล Sentinel อย่างไอ้พวกดอ PG กับตัวของ PG 30,000อ่ะมันก็ยังใส่รวมกันได้4ใบอันนี้ฮิวก็เหมือนกันนะครับคุณจะใส่เกรด3 2ใบเกรด0 2ใบก็ได้คุณจะใส่เกรด3 3ใบเกรด0 1ใบก็ได้นะครับมันมีความแตกต่างระหว่าง2ใบนี้อยู่ก็คือ heal trigger ธรรมดามันจะมี shield 20,000ถูกปะและเป็นเกรด0 heal trigger ใหม่เป็นเกรด3และมี shield 15,000อันดับแรกก่อนเลยก็คือเราจะใส่ผสมกันก็ได้เพราะว่าต่อให้ shield trigger shield ที่มีของเกรด3อ่ะ มันมีเทคก็ตามนะครับแต่ก็อย่าลืมว่าเทคมันก็ยังมีเงื่อนไขในการใช้งานของมันอยู่อาจจะใส่ไว้อย่างละ2 2ก็ได้นะครับแล้วก็ในบาง deck มันจะบอกว่าศูนย์ห้ามการ์ดอะไรอย่างเงี้ยเกรด3ก็เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าในการใช้งานเหมือนกันก็คือความใช้งานของทั้งคู่มันดีกันทั้งคู่นั่นแหละนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยในเรื่องของตัวเกรด3เองอ่ะมันก็ยังมีเทคข้างล่างแต่ในรอยอนอันเนี้ยแอตโตก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะใช้แล้วมันจะคุ้มขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่ามันบอกว่าเมื่อ unit นี้ลงช่อง guardian จาก hand จากมือนะถ้าใน turn นั้นไม่มีการ ride เกรด3หรือมากกว่ามาก่อนในการต่อสู้เนี้ย เราสามารถ ได้ text นะครับเราสามารถเลือกเทคได้หนึ่งอย่างก็คือให้ vanguard เราบวกหมื่นจนจบ turn หรือว่าลบ critical ฝั่งตรงข้ามลง2 cri ได้นะครับอันนี้ก็คือต้องไม่มีการ ride กับ deck อันนี้วงเล็บไว้เลยกับ deck นี้ มันมีการ ride บ่อยมากมันมีการ ride เดี๋ยว ride เดี๋ยวบินมา ride ใหม่เดี๋ยวบินมา ride ใหม่บ่อยมากถ้าเป็น deck ที่ไม่ค่อยได้ ride เลยอ่ะมันอาจจะมีผลที่ดีกว่านี้ก็ได้แต่ถามว่าติดไว้เสียหายไหมไม่เสียหายครับไม่เสียหายมากและอย่าลืมว่ามันถึงจะเป็นเกรด3มัน10,000ต่อให้มันเป็น trigger ก็ตามนะมันก็เอาลงไปตีได้นะครับจริงๆเอาลงไป ride ได้ด้วยนะแต่ไม่ได้ gift มันได้แค่ twin drive เฉยๆนะครับแล้วก็ตัวของ heal trigger ใหม่ที่เป็นเกรด3เนี่ยมี text ในการยิง dam ให้ตัวเองด้วยนะครับเพราะมันบอกว่าถ้ามันลงช่อง rear guard จากบนมือเราเหมือนเดิมและถ้าใน damage zone ของเราเนี่ยไม่มีการ์ดอยู่เลยเนี่ยมันสามารถยิงการ์ดลง dam ได้ด้วยอันนี้ก็จริงๆเป็น trick ได้นะครับเวลาแบบโดนกัก dam หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็นั่นแหละจะพอใช้หรือเปล่าจริงๆในตัวของ V จริงๆอาจจะได้ใช้น้อยกว่าที่คิดสำหรับ deck นี้นะครับสำหรับ Thing Saver ตัวนี้อาจจะได้ใช้น้อยกว่าที่แต่ตัวอื่นนะก็ไม่แน่อาจได้ใช้มากกว่าก็ได้นะครับก็ต้องดูกันแต่ด้วยความที่ว่า deck นี้มัน ride บ่อยเวลามันลุกมันคือการ ride ทับอะมันก็เลยแบบอ้าวกู ride ไปแล้วอะ <laughs> เดือนนี้กูจะทำยังไงอะกูไม่ค่อยได้ใช้มันอาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้นแต่ติดไว้สัก1ใบก็ได้นะครับ 1-2 ใบก็ได้จะใส่อย่างละครึ่งๆก็ได้เนาะก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้นนะครับและก็ ตัวของสุดท้ายที่เป็นตัวหนึ่งที่มีไว้ก็ดีครับไม่ได้เสียหายแล้วก็ด้วยตัว deck ของ Thing Saver เองมันไม่ค่อยกิน Counter Blast อย่างที่เราบอกไปในทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำเสนอมาเนี่ยจะมี Thing Saver ที่กิน Counter Blast ไว้เรียก Blaster Blade Seeker แล้วก็จะมีตัวของอากาเนะที่ไว้เรียกปอนกาวถ้าไม่ใส่อากาเนะ ก็ไม่มีตัวกิน counter blast แล้วนะครับหลักๆอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำเลยกลายเป็น Little Sage มารอนนะครับหรือปาดน้อยมารอนนั่นเอง Little Sage มารอนเนี่ยมันมีตัว skill auto ในช่อง rear guard once per turn เมื่อ rear guard ใบอื่นลงคอลัมน์เดียวกับมันสามารถ counter blast 1จั่วการ์ด1ใบได้แล้วมันบวก 3,000 ตัวนี้ถามว่าทำไมถึงใส่เป็นตัวนี้มาคือ1เลยเนี่ยถ้าเราไปดูกับ skill ของ Blaster Blade Seeker เนี่ยเวลาลงมาทิ้งมือ1ถูกปะแปลว่าเราจำเป็นต้องเสียมือมันไม่มีตัวเติมมือและทาง deck เนี่ยแทบจะไม่มีตัวเติมมือเลยตัวมารอนเนี่ยมันยังเติมมือได้แล้วก็ตระกูลตัว soul charge ทั้งหมดอะเวลาลงมามันต้องมีตัวใน same column หรือคอลัมน์เดียวกันมันถึงจะได้ soul charge ถูกไหมพอมันมีตัวใน same column เดียวกันหรือลงมาให้ soul charge เนี่ยถ้าเราเกิดมีมารอนอยู่ในคอลัมน์นั้นอยู่แล้วอะเราลง unit พวกนั้นลงมาเนี่ยมันเท่ากับว่าเราได้ soul charge และ text ของมารอนก็เกิดด้วยสามารถ counter blast 1จั่วแล้วก็บวก 3,000 ได้ด้วยนั่นเองคือมันเป็น combo อ่ะมันเป็น combo ในการเล่นให้มันเกิด trigger ของ2อย่างพร้อมกันคือตัวที่ลงมาแล้วก็ตัวที่อยู่ในสนามอยู่แล้วอ่ะทำให้ผลน่ะมันเป็นผลดีในการที่เราจะลงเรารู้สึกว่าโอเคเราลงมารอนไปแล้วเดี๋ยวเราก็ลงตัวนี้เพื่อไป soul charge ยังไงเราก็ต้องลงไปก่อนสมมุติว่าเรามี unit เกรด1ตัวอื่นหรือเกรด2ตัวอื่นก็ตามในสนามที่มันไม่ใช่เจ้ามารอนที่มีเทคอย่างนี้นะเราเอาลงจากมืออ่ะแล้วเราต้องเอาลงจากมืออ่ะเพราะว่าเราจะใช้ปอนกาวหรือไอ้มังกรเกรด2อ่ะลงไปตัวตามลงไปเพื่อจะ soul charge อ่ะมันก็ไม่ได้มีผลอะไรแต่กลับมารอนอ่ะก็ลงมาสิเดี๋ยวทำเทคเพิ่มได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกมันกิน blast น้อยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะมีผลที่ดีกับตัว deck มันคือเราจะเลือกจะจั่วหรือจะไม่จั่วก็ได้หรืออีกบางกรณีกรณีหนึ่งก็คือตอนที่ซิงเซเวอร์บินลงมาตอนที่กดใช้ skill หลังจบการต่อสู้อ่ะ พอมันลงช่อง van อ่ะมัน counter blast หา Blaster Blade Seeker ได้อ่ะถ้าใน turn นี้เราไม่มีการจั่วมารอนอ่ะไอเราไม่มีการจั่วใช้ skill ของมารอนที่ได้จั่วเรา Blaster Blade ไปต่อหน้ามารอนน่ะก็เท่ากับว่ามันมีการลงมาเหมือนกันแล้วก็ counter blast 1จั่วบวก 3,000 ได้พอจั่วเสร็จเราค่อยไป skill trigger skill ให้ตัว Blaster Blade ก็ได้ Blaster Blade จะได้ ทิ้งมือเราเหมือนว่ามีตัวเลือกอีกใบหนึ่งเพิ่มขึ้นมาบนมือว่าเราจะควรจะทิ้งใบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นก็ได้เช่นกันนะครับเลยมารอนไปอีกหนึ่งใบที่ recommend กับ deck นี้นะครับก็ประมาณเหมือนเดิมครับอันนี้ขอที่อยู่ที่ 80% ละกันพวกตัว soul charge เราจะวางไว้ 100% เกือบหมดนะครับแต่ก็อย่างที่บอกคืออากาเนะอย่างเงี้ยอากาเนะก็จะอยู่ที่ประมาณ 70% แต่มารอนอยู่ที่ประมาณ 80% ถ้าอยากใส่ deck นะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวของถ้าจะจัดนะครับตัวของ deck Thing Saver Dragon ก็เตรียมของไว้ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้เป็นความคิดจากทางแอตโตนะ ใครชอบไม่ชอบอะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามอัธยาศัยครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการจัด deck และการเล่นและกัน ไว้เจอกันใหม่ครับ แน่นอนเอาบอกเลยแล้วกันเรามีแผนอีก2คลิปของช่วงนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ทำแล้วก็อัดแค่นั้นเอง ไว้เจอกันวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ